ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tamm Jai Channel ทำทุกอย่างตามใจด้วยกันนั่นเองนะจ๊ะวันนี้นะคะจะมาบอกกลิ่นหอม of the year กันนะคะว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสอง นั้น มีอะไรที่นะชอบบ้างในเรื่องของความหอมนะคะ ซึ่งจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเปิดประเดิมคลิปแรกของกลิ่นหอมของนัทเลยนะทุกคนก็ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรที่ทุกคนหลายคนทักมากๆเลยว่าเฮ้ยมันหอมจังเลยหรือกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ดีมากๆนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ เนื่องจากสามบวกหนึ่งของนัทเนี่ย ไม่สามารถที่จะเลือกได้อันไหนเลยนะคะลำดับที่พูดขึ้นมาก่อนหลังเนี่ยก็ไม่ใช่ลำดับความชอบนะทุกคนนะอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นอย่างแรกนั้น และต้องขอเปิดประเดิมด้วยน้องครอบครัวหมีนะคะ ซึ่ง น้องครอบครัวหมีนั้นมีกันอยู่สามคนทุกคนเนื่องจากว่ามือมีแค่สองข้างนะคะ ก็จะ น้อง ทอยนะคะหมีขาวหมีชมพูและน้องบอยสีดำนะคะ เป็นน้องผู้ชายสีดำคนนี้ กลิ่นที่เราชอบที่สุดในครอบครัวน้องหมีนี้ก็คือน้องสีขาวนะคะ เนื่องจากว่าน้องมีความใช้ง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่าน้องสีดำเนี่ยจะดูมีความแบบว่า แมนนิดนึง แต่ว่าเป็นแบบผู้ชายขี้เล่นเป็นเด็กๆหน่อยๆอ่ะนึกออกปะเออ แล้วก็มีความแบบสไปนิดๆแล้วก็จะเอาไว้ฉีดตอนที่แบบแต่งตัวแบบสบายๆก็ไม่เชิงอ่ะ แต่งตัวแบบลุคแมนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะฉีดตัวนี้มันก็จะให้ความรู้สึกแบบเป็นผู้หญิงทะมัดทะแมงนิดนึงนะคะ ก็สามารถจะใช้ได้เหมือนกัน ส่วนน้อง bubble gum อันนี้นะคะ น้องหมีชมพู น้องอันนี้มีกลิ่นที่แปลกประหลาดมาก เพราะว่ากลิ่นฉีดฟึดแรกเนี่ย มันจะกลิ่นแบบ bubble gum เหมือนไอ้ลูกหมากฝรั่งที่ไปหมุนตู้ยุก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 นะคะ ก็คืออันนั้นเลย แล้วก็หลังๆไปเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นหอมของ แล้วไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าพออยู่ๆไปมันก็จะเป็นกลิ่นหอมของอันอื่นนะคะ ซึ่งมันก็หอมเหมือนกันแต่ว่า มันก็รู้สึกแบบ เล่นๆเด็กๆอะไรน่ารักน่ารักส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ฉีดห้องนะคะอ่ะส่วนอันนี้น้องหมีขาวที่นัทเอาไว้ฉีดตัวที่ชอบมากๆนะคะ ก็คือว่าเป็นของ Moschino นะคะ Moschino ก็จะมีสามกลิ่นนั่นแหละอ่ะความหอมของน้องเขานะคะ คนนี้ก็คือมีความสวยนิ่ง ไม่กระโตกกระตากนะคะ เป็นความแบบกึ่งทางการนิดๆนะคะ ดูแบบว่าเป็นผู้หญิงเรียบร้อย มีแบบว่ามีภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยอ่ะชุดนี้ก็ดูแบบเข้ากันกับน้องคนนี้มากๆเลยนะคะ เหมาะกับพวกสาวออฟฟิศหรือว่าแบบว่าคนที่ทำงานเป็น working woman นะคะ ไปทำงานไปประชุม คือเข้าหาได้ง่าย เป็นคนแบบแนวแนวแนวแบบเรียบร้อย เข้าหาได้ง่าย แต่ว่า <coughs> แต่ว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอะไรแบบนี้ รู้สึกว่ามีความเป็น มีวุฒิภาวะที่ดี แบบน่ารัก น่าคบ น่าเข้าหา ให้ฟีลแบบนั้นทุกคน เป็นผู้หญิงประมาณประมาณนั้นเลยนะคะ หอมมากๆแล้วก็จะชอบใช้วันที่แล้วแต่งตัวแบบไม่ได้เด็กเกินไปแล้วก็แบบกึ่งๆไปประมาณประมาณนี้ก็จะชอบใช้มากๆเลยนะคะถ้าใครไปแบบว่าทำงงทำงานกลิ่นนี้เหมาะกับคุณมากๆแต่ไม่เหมาะตอนกลางคืนนะทุกคนจะสู้รบกับใครไม่ค่อยได้นะคะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะกลิ่นต่อไปนั้นเอาอันนี้ก่อนละกันนะทุกคน <laughs> น้องลองแวงลูกม่วงนะคะลองแวงลูกม่วงขวดนี้น้อยเหลือน้อยที่สุดในบรรดาน้ำหอมที่มีแล้วนะคะในตอนนี้ก็คือใช้แบบตะบี้ตะบันใช้ทุกคนเนื่องจากว่าน้องนั้นเข้ากันได้กับ ทุกชุดทุกลุคทุกสไตล์นะคะแล้วก็เหมาะกับนัดมากๆเลยก็คือเหมาะกับสาวหวานๆที่ดูแบบว่าละมุนละไมแต่ไม่ได้หวานแบบเจี๊ยบเจี๊ยบขนาดนั้นนึกออกมาเราก็มีความแบบกระตกกระตากกระตุกกระตักอยู่บ้างนะคะน้องหอมแบบอ่อนโยนนะทุกเป็นสาวแบบละมุนละไมทุกคนนะคะอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบหวานขนาด ไม่ได้หวานขนาดดีออแบบจะดออะไรอย่างเงี้ยนะมันมันไม่ถึงขั้นนั้นนะคะอ่ะ อืมกลิ่นหอมของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบไปได้ทุกที่เป็นคนสะอาดสะอาดเหมือนกับ ไม่ได้อาบน้ำแต่ฉีดก็เป็นคนที่แบบอาบน้ำสะอาดขึ้นมาทันทีนะคะเป็นคนสะอาดสะอาดสบายสบายเป็นวันแบบสบายสบายไปเดินเล่นที่ห้างได้ไปปิกนิกได้อะไรอย่างเงี้ยคือไปไหนก็ได้ทุกคนจะไปไหนก็ไป <laughs> นะคะมันเป็นแบบอะไรมันเป็นอะไรที่เข้าได้ง่ายมากๆกับทุกชุดทุกสไตล์เลยเป็นกลิ่นหอมที่ดูละมุนละไมดูไม่ทำร้ายจมูกใครไม่ทำร้ายใครแล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเองนะคะคือแบบหอมไม่กระตกกระตากใส่ตัวใส่ผมใส่อะไรเงี้ยได้เลยนะคะจะฉีดนอนก็ได้เหมือนกันมันจะให้ feel แบบหอมแบบบางๆเบาๆแบบพลิ้วๆตามสายลมเหมือนใส่แบบผ้าแบบบางๆแล้วก็ดูพลิ้วๆแบบหอมแบบละมุนละมุนแบบนั้น ละมุนละไมมากๆเลยนะจ๊ะก็จะชอบฉีดวันธรรมดาหรือว่าวันแบบไปพบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะฉีดน้องคนนี้แบบตะบี้ตะบันทุกคนอืมแต่ว่าความอยู่ทนเนี่ยไม่ได้ทนมากนะคะเพราะว่ากลิ่นน้องเนี่ยแบบ แบบกระจายไม่เยอะแล้วก็แบบเป็นมวลที่ไม่หนักนะคะน้องจะไม่ค่อยทนมากอาจจะประมาณส่วนตัวนะรู้สึกว่าประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนน้องหมีขาวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณประมาณนี้แหละประมาณห้าชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะคะอืมเพราะน้องหมีขาวเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความแน่นกว่าลองแวงลูกม่วงนิดนึงนะคะอุ๊ยเราลืมบอกราคานะคะราคานะคะของน้องลองแวงลูกม่วง สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะคะแล้วก็น้องแบร์ น้องทอยแบร์อันนี้นะคะ สามพันเก้าร้อย นะคะโดยประมาณแล้วแต่ว่าที่ที่คุณซื้อมานะคะส่วนน้องคนต่อไปนี้เป็นทีเด็ดนะคะเป็นทีเด็ดที่อหืออหึงมากๆแล้วก็ทุกคนอื้ออึงกันแล้วแหละนะคะนั่นก็คือ ตรึงตรึง น้องคลาวนะคะ จากอารีอาน่านั่นเองนะคะ คุณคุณน้องอารีอาน่าทำน้องคลาวได้ดีมากนะคะ แล้วก็แพ็กเกจอหืออหึงมาก แต่นั้นไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งขอติแพ็กเกจก่อนนะคะ สิ่งอันที่นัทได้มาเนี่ย สังเกตนะนะจับไอตัวขวดนี้แล้วนะ ไอเนี่ยมันยังไม่หลุดเลย คือมันดึงออกยากมากนะ เวลาจะใช้เนี่ย มันใช้ลำบาก เพราะว่าถ้ามันอยู่ในขวดของมันเนี่ยจะใช้ลำบากนะคะ ส่วนใหญ่นัทก็จะ คือนัทซื้อไอตัวน้องอันนี้มาด้วย เนื่องจากว่าอะไรคะ หลงไหลในแพ็กเกจจ้า แล้วก็ซื้ออันนี้มาด้วยนะคะ อ่าจัดให้ตรงนิดนึงนะคะ เผื่อมีใครเป็น โอ ซี ดี แล้วดู <laughs> นี้นะคะ อ่ะ นี้ น้องอันนี้นะคะ ชื่อ Thank you Next ใช่ไหมเอ่ย อันนี้นะคะ ไม่ใช่อันที่นะชอบนะ แต่ว่าซื้อมาคู่กัน เพราะว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่ให้ดู น้องน่ารักมากๆ เวลาตั้งอยู่คู่กันนะคะ ซึ่งเวลาจะใช้จริงๆ เนี่ย นัทก็จะเอาไอ้ตัวไอ้หลอดอันเนี้ยนะของ Thank you Next นะคะ มาใส่กับน้องอาริอาน่าที่เป็น Cloud แบบนี้นะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะมันหยิบออกง่ายนะคะ เพราะว่าตัว Cloud เนี่ยมันใส่แล้วมันติดมากๆทุกคน มันแบบมันดึงออกยากบางทีแบบพออยู่ๆไปปุ๊บแม่งดึงไม่ออกดูดิ เห็นปะแล้วเวลาจะใช้ฉีดจริงๆมันก็ลำบากนะคะ เพราะว่าจะถือไอ้ตัวเนี้ยมันฉีดมันก็แหมมือเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ อ่ะพูดถึงน้ำหอมกันนะคะ น้องอาริอาน่าเอาผิดฝั่งลูก น้องอาริอาน่าคลาวอันนี้นะคะ มาในราคา เออ อยู่ที่ไหนเอ่ย สามพันสองร้อยห้าสิบ กับ ห้าสิบ เอ้ย กับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ มันจะหอมแบบอันเนี้ยคือโดนใจมากๆเลย และโดนใจมหาชนหลายคนด้วย ก่อนอื่นนะน้องมีความหวานน่ารักแบบละมุนละไมมากๆนะคะ มันเป็นความแบบ ความหวาน หอมหวาน ขนมขนมแบบสไตล์อาริอาน่านะคะ น้ำหอมอาริอาน่าเนี่ยเขาจะมีความแบบ musky มีความแบบ แบบแบบแบบ แบบ <laughs> แบบอะไรอะเออมัชเมลโล่หน่อยๆ มีความแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งอ่ะมาบอกโน้ตกันนะคะ โน้ตเนี่ย ถ้าพูดถึงโน้ตคนก็อาจจะแบบว่า อืมอืมกลิ่นประมาณนี้ประมาณนั้นใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็คือตามนั้นแหละ <laughs> จะพูดทำไมนะคะ ก็ตามนั้นเลยนะคะ แล้วก็ feel ของน้องคลาวนะคะ ก็จะเป็นคนแบบว่าละมุนละไมเข้าได้กับทุกคน ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆ แล้วก็แบบ คือเป็นคนน่ารักน่าเข้าหา คือเข้าหาง่ายไม่ได้แบบว่าหยิ่งหรือว่าแบบ <laughs> ฉีดไปพบเพื่อน พบญาติ พบแฟน พบพบปะผู้คนจะไปพบใครก็พบนะคะ คือมันมันไม่มึนง่าย มันไม่ทำร้ายคนรอบข้าง คือน้ำหอมที่เลือกนะคะ ไม่มึนง่าย ไม่ทำร้ายคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มึนหัวง่ายมาก แล้วก็คือขนาดพกยาแก้ปวดหัวทุกคน แบบถ้านอนไม่พอจะคลื่นไส้ง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นน้ำหอมเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่ สบายๆซะส่วนใหญ่นะคะ มีความแบบฉีดเยอะก็ไม่ค่อยมึนนะคะ แล้วก็จะอยู่ทนประมาณ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงได้นะคะ สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงเนี่ยอาจจะยังอยู่แล้วแต่สภาพอากาศเลยนะทุกคนบางทีถ้าอากาศมันชื้นมากมันก็อาจจะไม่ค่อยทน หรือว่าถ้าเกิดมันร้อนมากมันก็อาจจะกระจายตัวได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ช่วงโอกาสแต่ว่าโดยรวมเนี่ยประมาณประมาณนี้นะคะอ่ะ กลิ่นนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นทีเด็ดเพราะอะไร เพราะว่ากลิ่นเนี้ยฉีดไปนะคะ ฉีดไปห้าง คนไม่รู้จักทุกคนเดินเข้ามาทักหลายรอบมาก คือเจอแบบฉีดห้าครั้ง มีคนทักสามครั้ง ทุกคนคิดดู มันไม่ได้พูดเล่นเลย <laughs> นี่ไม่ได้พูดเล่นเลยนะคะ ก็คือเขามาถามจริงๆว่าแบบใช้น้ำหอมอะไร หอมมากเลยอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราก็เลือกเลือกของอยู่ แล้วก็มีคนเดินเข้ามาถามอย่างเงี้ย งงมากนะคะ เพราะอยู่ส่วนใหญ่เนี่ย ประเทศไทยตั้งแต่อยู่ประเทศไทยมาก็คือ ไม่ค่อยเจอคนเดินเข้ามาทักแบบนี้นะคะ แสดงว่าน้องหอมจริงๆนะคะ ขนาดว่าเขาเดินคือคนไม่รู้จักอะทุกคน ถ้าเพื่อนเพื่อนนั่งแล้วก็ทักแบบ เอ้ยหอมใช้น้ำหอมอะไรอะไรเงี้ย โอเคเข้าใจได้ เพราะเรารู้จักกันใช่ไหม แต่ว่าแบบคนไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้ามาพูดอะไรกับคนแปลกหน้าถูกปะ เออ ซึ่งคนคนแปลกหน้านั้นไม่ใช่แบบดูเป็นต่างชาติอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ คือคนไทยแท้ๆเลยทุกคน ก็คือแบบเขาเข้ามาทัก ขอบคุณที่เข้ามาทักนะคะ ชอบมากๆเลย เพราะว่าน้ำหอมหอมมากนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลย คือมันมันมันก็คือราคาแบบของน้ำหอมนั่นแหละนะ นั้นหาได้ โอเค เมืองไทยหาได้ไม่ยาก เอ้ย หาได้ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าต้อง pre-order ไม่แน่ใจว่าหาได้ที่ไหนนะ แล้วก็ pre มาเหมือนกันทุกคน แต่หอมมาก มีคนทักบ่อยมาก แล้วก็เป็นกลิ่นที่ชอบมากนะคะ ถ้าเกิดว่าให้เชียร์ภายในสามกลิ่นนี้นะคะ นัทก็เชียร์อันเนี้ยที่สุดนะทุกคน เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ แต่งตัวประมาณนั้นนะคะ แต่งหน้าแบบสไตล์นี้เป็นคนหวานๆ แล้วก็ไม่ ไม่ได้เรียบร้อยมากสักทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แบบไม่ได้แบบลูกคุณที่แบบเรียบร้อยน่ารักตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็โกกลิ่นนี้กับเราได้นะคะ คือกลิ่นนี้น่าจะเหมาะกับคุณเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ไม่ทำลายจมูกไม่ทำลายใคร ส่วนไอ้ลองแวงอันเนี้ย ทุกคนสามัญประจำบ้านควรมีติดบ้านนะคะ น้องหมีขาวเหมาะมากสำหรับคนที่ไป ทำงานนอกบ้านไปประชุมต้องการแบบว่าความภูมิฐานนิดนึง แต่ว่าต้องการที่จะแบบมีลุคแบบเรียบร้อยน่ารักฉันเข้าหาได้ง่ายนะ แต่ว่าคือเข้าใจไหมจะต้องแบบว่ามีสเปซทุกคนแบบฉันเข้าหาได้ง่ายเรียบร้อยน่ารัก แต่ว่าอยู่จะมาเอะอะอะไรกับฉันไม่ได้นะคะอืมประมาณนั้นและกลิ่นสุดท้ายนะคะทุกคนเป็นกลิ่นบวกหนึ่งเพราะว่าใดๆที่พูดพูดมา <laughs> ใดๆที่พูดมาเนี่ยก็คือน้ำหอมนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่น้ำหอมทุกคนอันนี้เป็นบวกหนึ่งของความสเปรย์ผมและสเปรย์ตัวของ Oriental Princess นะคะอ่ะกลิ่นนี้สีม่วงเลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกชื่อกลิ่น เป็นกลิ่น Wonder Berry นะคะ กลิ่นเดียวกันทั้งสองอันเลย ซึ่งชอบมากขนาดไหนก็จะบอกว่า ชอบมากขนาด ขนาดว่าซื้อตุนนะคะ ก็คือเป็นกลิ่น Blackcurrant แล้วก็ Magnolia Jasmine นะคะ น้องคนนี้นะคะ รู้สึกว่ามันหอมสบายๆ หอมโปร่งๆ มันใช้ได้ง่ายมากๆ ด้วยความที่มันเป็นแบบ body spray แล้วก็แบบ hair spray อะไรเงี้ย มันกลิ่นเดียวกันนะ ซึ่ง มันใช้ง่าย มันหอมแบบธรรมชาติ ธรรมชาติดอกไม้ ดอกไม้อะทุกคนบอกไม่ถูกเลยนะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นแบบโทนแบบ floral อะไรอย่างเงี้ย จะชอบ น่าจะชอบกลิ่นนี้มากๆนะคะ มันไม่มึนหัวเลย มันรู้สึกเป็นธรรมชาติ มันรู้สึกเป็นผู้หญิงหอมที่แบบว่าธรรมชาติ ธรรมชาติอะทุกคน เออ คือแบบน้องเนี่ยไปกับน้องลองแวงลูกม่วงได้เลยนะคะ เพราะว่ามันแบบสไตล์แบบ feel feel แบบ เหมือนฉีด แต่ก็ไม่ฉีด เหมือนหอมออกมาจากตัวจริงๆ feel แบบสบายๆ feel โปร่งๆ feel แบบ ไปเดินสวนดอกไม้ ไปเดินเล่นแบบสวนสาธารณะอ่ะเริ่มไปแล้วเป็นแบบเดินสวนสาธารณะในฤดูใบไม้ผลิแบบว่าลมพลิ้วๆแล้วก็แบบหอมๆแบบเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ทำไมหอมจังเลย แต่มันไม่เหมือนที่แบบมันไม่เหมือนน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน feel แบบธรรมชาติอะทุกคนแบบหอมแบบธรรมชาติฉันสวยแบบธรรมชาติธรรมชาติรักธรรมชาติหลง พระเจ้าสร้างให้ฉันสวยขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็แบบจะใส่ไปไหนก็ได้มันสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้ไม่ยากอะทุกคน แล้วราคาก็เข้าถึงง่ายมากๆนะคะ Hair Spray หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ Body Spray เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ มันหอมละมุนละไมมากๆนะแล้วชอบมากๆเลยทุกคนชอบทั้งสองอันเลย แล้วก็ฉีดแบบไม่บรรยะบรรยัง แต่ข้อเสียของเขาก็คือ body spray เนี่ยอยู่ไม่ค่อยทนนะคะ แต่ว่ากับผมเนี่ยคือทนนานมากๆ คือทนนานในลักษณะที่มันมันไม่กระจายแบบกังวานก้องไกลขนาดนั้นนะคะ คือมันด้วยความที่มันเป็นสเปรย์ผมอะเวลาเราดมแบบถ้าฉีดใหม่ๆอะดมประมาณเนี้ย จะได้กลิ่น แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบผ่านไปสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง น้องยังอยู่นะ แต่ว่าต้องดมแบบอย่างนี้แล้วนะคะ ก็คือก็คือแบบยังได้กลิ่นและหอม และถ้าเกิดสมมุติว่าใครไปกินหมูกระทะ แล้วมีปัญหาว่าผมแบบเหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ย ช่วยได้นะคะ ที่แบบพอฉีดปุ๊บหมูกระทะหายแบบเป็นคนสะอาดฟึ่งดอกไม้ขึ้นเลยจ้า คือแบบว่ามันน่ารักมากๆเลยทุกคน อืม ประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมเนี่ยอยู่ไม่ทนบอกเลยว่าไม่ค่อยทนนะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่น้ำหอมแบบน้ำหอมฉีดตัว ซึ่งนัดอะ แทบอยากจะกราบกรานนะคะ ขอร้อง ขอร้องนะคะ ทำเป็นน้ำหอมกลิ่นนี้ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ Oriental Princess ถ้าเกิด Oriental Princess ดูอยู่ก็กรุณาทำกลิ่นนี้ก็จะดีนะคะ <laughs> ฉันเป็นใคร เดี๋ยวก่อน ฉันเป็นใคร เดี๋ยวไปขอร้องเขา แต่ว่า มันหอมมากทุกคน แล้วก็ recommend มากๆเลยนะคะ อืม ถ้ามีแบบ พกใส่ขวดใส่กระเป๋าอะไรดิฉันก็จะพกไปนะทุกคนเพราะว่าเติมบ่อยๆได้นะคะ ไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายจมูกใครได้คอนอ่ะเป็นคลิปสามบวกหนึ่งกลิ่นหอม of the year นะคะ คือหอมมากๆจริงๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้นัทมากๆๆๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยบอกด้วยว่าใครชอบกลิ่นไหนบ้างนะคะ แล้วก็เคยใช้แล้วมันติดทนนานไหมก็จะขอบคุณมากเลยนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะแนะนำกลิ่นหอมใดๆที่แบบว่าลุคแบบ หวานๆใสๆน่ารักใช้แล้วกลิ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกกันคอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย